สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูโยเกิร์ต วันนี้คุณครูโยเกิร์ตมีนิทานมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการว่ายน้ำ เด็กๆ คนไหนชอบว่ายน้ำบ้างคะ อ่า ชอบกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ คุณครูจึงมีนิทานเกี่ยวกับการว่ายน้ำมาให้เล่าให้เด็กๆฟัง ก่อนที่จะไปเริ่มเล่านิทาน คุณครูมีข้อตกลงสามข้อ มาตกลงกับเด็กๆนะคะ คือข้อที่หนึ่ง เด็กๆงดใช้เสียง ข้อที่สอง เด็กๆห้ามงดเล่นกับเพื่อนนะคะ ข้อที่สาม เมื่อเด็กๆสงสัยอะไร ให้เด็กๆยกมือถามคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมฟังนิทานกันหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว คุณครูมีนิทานเรื่อง นิทานเรื่องไปว่ายน้ำ วันเสาร์และวันอาทิตย์ เป็นวันที่หนูไปเรียนว่ายน้ำกับครู ก่อนไปเรียนว่ายน้ำ หนูจะเตรียมชุดว่ายน้ำ หมวกว่ายน้ำ แว่นตา ผ้าเช็ดตัว สบู่ และแชมพูใส่ไว้ในกระเป๋า ที่สระว่ายน้ำ หนูเปลี่ยนเสื้อผ้ามาใส่ชุดว่ายน้ำ หมวกว่ายน้ำ แว่นตา หนูพร้อมเรียนว่ายน้ำแล้วค่ะ ครูสอนให้หนูว่ายน้ำ หนูฝึกดำน้ำเป่าลม เกาะโฟมเตะขา และทำท่าปลาโลมาตามที่ครูสอน เรียนว่ายน้ำสนุกจังเลย ครูชมว่าหนูเก่งที่ทำท่าว่ายน้ำตามครูได้ เก่งมากครับ เมื่อขึ้นมาจากสระว่ายน้ำ แม่พาหนูไปอาบน้ำ สระผม และเปลี่ยนเสื้อผ้า ลูกเก่งมากจังเลย ต่อไปเมื่อถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์ หนูจะเตรียมชุดว่ายน้ำ หมวกว่ายน้ำ แว่นตา ผ้าเช็ดตัว สบู่และแชมพู ใส่ไว้ในกระเป๋า เพื่อไปเรียนว่ายน้ำกับครูอย่างตั้งใจ เด็กๆ เวลาเด็กๆไปว่ายน้ำ เด็กๆเตรียมอะไรไปบ้างคะ เตรียมเหมือนเด็กคนนี้หรือเปล่า อ่า ต้องเตรียมทุกครั้งนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆชอบไปว่ายน้ำวันอะไรคะ ค่ะ เด็กๆว่ายน้ำเพื่ออะไรคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็เด็กๆก็เวลาที่เด็กเจอคน เด็กๆเจอคนจมน้ำ เด็กๆทำอย่างไรบ้าง อ่า ช่วยเหลือ ช่วยเหลือโดยการใช้อะไรเลยคะ โดยการเรียกผู้ปกครองใช่ไหมคะ อ่า ครั้งหน้าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร แล้วมีนิทานเรื่องอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆคอยติดตามชมในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ